สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตบวบนะคะ กำลังเป็นลูกนะจ๊ะ กำลังเป็นลูกเลยค่ะ ดูสิคะ นุ่นเขาก็เลื้อยขึ้นไปนะคะ อยู่ข้างบนตอนนี้นะคะ นู่น ตอนนี้กำลังเป็นลูกแล้วนะคะ นู่น ลูกบวบนะคะ สูง โอ้ย จะต้องเอาไม้ไปสอยเอาละจ้ะนี่ นี่นะจ๊ะ กำลังออกลูกเล็กๆ นะคะนี่ ลูกเล็กๆ นะคะ แล้วก็จะมีทยอยทยอยกันเนาะ ทยอยเป็นลูกโตๆ นะคะ หลายขนาดมากเลยเนาะ ถึงเวลาเขาแล้วละจ้า ถึงเวลาเขาจะออกลูกนะคะ เป็นลูกแล้วนะคะ นี่ นี่อยู่ตรงนี้ก็ลูกหนึ่งนะคะ อ้าว นี่ โอ้โห นี่ลูกนี้กำลังสวยเลยค่ะ สวยมากๆ เลยนะคะ ยามเช้า ดูผลผลิตนะคะเนาะ ที่เราได้อุตส่าห์ปลูกนะคะ ก็มีความภูมิใจมากเลยนะคะ วันนี้นะ ดูสิคะ กำลังออกดอกนะจ๊ะ กำลังออกดอกแล้วก็จะมีลูกเล็กๆ นะคะ นี่ ลูกเล็กๆ เขากำลังจะโตนะคะ ก็ต้องอาศัยความพยายามอีกแล้วเนาะ ความพยายาม สังเกตดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเนาะ ลูกมัน <laughs> เพราะว่าใบมันเยอะนะคะ ใบเยอะ เดี๋ยวจะต้องมาแบบสางใบออกบ้างนะคะ เพื่อนๆ เนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ กำลังเล็กๆ กำลังจะออกลูกกันนะคะ ก็ถือว่าดกอยู่นะนี่นะ ก็ถือว่าดกอยู่เนาะ กำลังออกลูกเนี่ย ช่อมันนะ อันก็ถือว่าดีนะคะ อันนี้มันก็เลื้อยมาทางนี้เนาะ เลื้อยมาทางแดดๆ โอ้ย นี่ไงล่ะ โตแล้ว โตแล้ว ใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะมีลูกทยอยทยอยกันเนาะ นี่นะคะ โอ้ บวบก็ลูกใหญ่อยู่นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ดูสิจ๊ะ โอ้ย จะใหญ่เท่าหน้าในเฟื่องแล้วนี่นะจ๊ะ นี่ก็ยังไม่แก่นะคะ เพราะว่าบวบมันอวบนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะตัดบวบนะคะ แล้วก็จะไปตัดบนข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเลยเกินกินนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิปเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ